เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ mobydick Channel ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Identity V อีกแล้วนั่นเองสำหรับตัวเกม Identity V วันนี้มีการ re-season เป็นที่เรียบร้อยพร้อมกับเปิดลูกแก้วกาชาลูกใหม่ล่าสุด ให้ทุกคนได้จับจองตัวละครอย่างนักร้องโอเปร่าใครที่อยากเล่นก่อนคนอื่นจะต้องสุ่มลูกแก้วกาชาหาเธอให้เจอ ส่วนใครที่เป็นสายฟรีก็รอสัปดาห์หน้าจะมีการเปิดให้ซื้อโดยการใช้จิ๊กซอว์นั่นเองสำหรับ skin ที่ทุกคนได้เห็นกันอยู่จะเป็น skin ทองแบบ limited ที่มีชื่อว่า Basilissa เดี๋ยววันนี้ผมจะเล่น skin นี้ทุกคนได้ดู ถ้าเกิดทุกคนพร้อมแล้วเราไปดูกันเลยฮะ และตอนนี้เราพาทุกคนมาอยู่กันในเกมเป็นที่เรียบร้อยนี่คือตัวละครใหม่ล่าสุดในโลก Identity V อย่างนักร้องโอเปร่าพร้อมกับ skin ทอง limited ของเขาครับ เดี๋ยวต้องมาดูว่าเกมนี้เขาจะเก็บได้กี่คนนั่นเอง เริ่มเกมมาเข้าสู่ดินแดนเงากันก่อนเป็นการเร่งความเร็วครับจะได้รับความเร็วเพิ่มขึ้น 8%แล้วใกล้ๆทีเดตัสเด้งกันอยู่มีอีกาบินต้องมาดูว่าเจอกับใครแล้วรอยเท้าชัดเจนครับยังวนกันอยู่แล้วย้อนรอยมาตรงนี้เจอแบตเตอร์แต่ยังตีไม่โดนเคลียร์ไม้ทิ้งกันไปก่อน เข้าสู่ดินแดนเงาอีกหนึ่งรอบครับแล้วทางด้านของนักคริกเก็ตครับโอ้โหคือต้องบอกเลยว่าฉีกได้อย่างสวยงามแล้วใกล้ๆเมื่อกี้มีเสียงช็อกกันอยู่ย้อนกันกลับมาเจอกับทางด้านพอสเปกเตอร์นักสำรวจแร่เดินวนกันอยู่ยังไม่จากทางด้านของตัวเบเน็ตวนกันมาใกล้ๆตีทางด้านของตัวกำแพงครับกระแทกไปโดนทางด้านของนักสำรวจแร่แล้วย้อนรอยกลับมาที่หุ่นแล้วตรงนี้โดนผลักไปอีกหนึ่งที เอาละฮะแล้วด้านหน้าไม่มีทางด้านของตัวแผงไม้กันอยู่แล้ววนกันมาด้านซ้ายมีดักคิกเก็ตแต่ยังหลบไปได้ แล้วเข้ามาใกล้ๆโดนดันไปอีกหนึ่งทีต้องเข้าสู่ดินแดนเงาเร่งความเร็วกันมาต้องเคลียร์ไม้กันไปก่อนละฮะเอาละครับผมมีทางด้านของตัวแบตเตอร์หรือนักคิกเก็ตกับ standby อยู่ใกล้ตีไปจังหวะที่2ยังไม่โดนเขามาใกล้ๆรอพับไม้หรือเปล่าพับไม้กันมาจังหวะนี้ต้องเคลียร์ไม้กันไปก่อน แล้วทางด้านของตัวนักสำรวจแร่วิ่งยาวยาวโอ้โหเปร่าตีเข้าไปเรียบร้อยเลยครับโอ้โหคือจังหวะที่พุ่งมานี่มันเร็วจริงๆจับฮิวขึ้นมาตรงนี้ตินิตัสยังเด้งกันอยู่แล้วแบตเตอร์อยู่ใกล้ๆใช้ทางด้านของตัวแรมแพ็คครับเบ่งพลังขึ้นมาตรงนี้จะตีได้หรือเปล่าวนกันมาแล้วตีเข้ามาแล้วหลุดไปด้วยครับแล้วโอเปร่ายังหาย stun เร็วครับโอ้ยเกือบไปเหมือนกันครับถ้า stun นานกว่านี้มีโอกาสเหมือนกันที่จะหลุดรอดกันไปแล้วต้องเสียเวลาในการไล่ล่ากันใหม่วอเทนออเดอร์ฉายอยู่ที่นักคิดเกตครับส่วนนักร้องโอเปร่าเข้าสู่ดินแดนเงากันไปก่อนเพื่อการเร่งความเร็ว แล้วตรงนี้สลับมาคิกเก็ตก็ยังไม่เข้าครับเมื่อสักครู่เหมือนจะมีทางด้านของตัวน้ำหอมใน standby อยู่ใกล้แต่ตอนนี้น่าจะฉีกออกไปแล้ว กลับมาดักอยู่ใกล้ๆตรงนี้รอแบตเตอร์เข้ามาแล้วตีเร่งเฟกกันไปเลยชวนกันขึ้นมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วง้างยาวๆแบบนี้ตีโดนหรือเปล่าแล้วตีไม่โดนเอาละครับทางด้านของตัวนักสำรวจแรกครับมากันไปก่อนส่วนโอเปร่านี่เข้าสู่ดินแดนเงาแล้วเข้ามาเร่งความเร็วกันมาแล้วตีเข้าไปแล้วเรียบร้อยเลยฮะเอาละฮะแล้วมีคิกเก็ตอยู่ใกล้ๆย้อนรอยมาที่หุ่นกันก่อนแล้วเข้ามาใกล้กันตรงนี้แล้วตีทิ้งไปอีกหนึ่งทีโอ้โหนักคิกเก็ตครับพยายามที่จะมาซับแล้วฮะแต่ว่าด้วยความที่วอเตอร์ออเดอร์มันฉายอยู่ครับทำให้นักร้องโอเปร่าที่รู้ตำแหน่งนั่นเองและตรงนี้จับฮิวมาวางเก้าอี้จะรัวกันไปอีกหนึ่งรอบครับ โอ้โหแล้วติงในตันหรือ skill หูมันเด้งกันอยู่ต้องดูว่าจะเป็นใครที่จะเข้ามาช่วยนะครับ เดินวนกันไปก่อนครับทางด้านของตัวซังกีอาครับหรือว่านักร้องโอเปร่านั่นเอง วนกันมาเจอกับนักปรุงน้ำหอมแล้วตรงนี้หลอกล่อครับให้เขาดึงกันขึ้นมาแล้วยังตีทางด้านของนักสำรวจแรกไม่โดนแล้วตรงนี้จะตีแบตเตอร์หูยแล้วเป็นทางด้านของตัวนักพยากรณ์ครับมาซับ damage ได้อย่างสวยงามครับพุ่งกันมายาวๆแต่ระยะมันไกลเกินไปแล้วตรงนี้ครับเป็นนักสำรวจแรกครับฉีกมาด้านซ้ายเดินวนกันมาก่อนแล้วตีแบบนิ่มๆไปเลยล่ะฮะโอ้โหแล้วไกลๆมีทางด้านของนักคริกเก็ต standby กันอยู่แล้วต้องไล่กันไปก่อนครับ กลับมาที่ดินแดนเงาเร่งความเร็วกันเข้ามาครับแล้วต้องยิงทางด้านของตัวนักสำรวจแรกขึ้นไปวางที่เก้าอี้จรวดโอ้โหแล้วจังหวะนี้ตีไปไม่โดนครับเกือบไปเหมือนกันครับนักร้องโอเปร่าและวางแล้วตรงนี้โดนแรมแพ็กตี stun ไปครับแต่ยังดีที่ยังวางที่เก้าอี้จรวดได้ทันเวลาแล้วเหมือนจะไล่ทางด้านของตัวคริกเก็ตกันต่อแล้วหูยเร็วจริงๆครับในจังหวะในการข้ามดินแดนเงาในแต่ละช่วงเนี่ยมันจะได้รับความเร็ว 60% ด้วยนั่นเองจับฮิวขึ้นมาเก้าอี้จรวดอยู่ไม่ไกลแล้วติเนตัสยังเด้งกันอยู่ครับจับวางเก้าอี้จรวดกันไปแล้วพร้อมที่จะเข้าดินแดนเงากันมาตรงนี้แล้วเจอรอยเท้าที่อย่างชัดเจนครับซ้ายมือเป็นทางด้านของนักมายากลส่วนขวามือมีนักปรุงน้ำหอมต้องย้อนรอยมาที่เศษเงากันก่อนเจอน้ำหอมแบบนี้ต้องตีเรียกแผ่กันไปก่อนครับอย่างดีที่ฉีดยูโฟเรียกันมาครับแล้วไล่ตามกันต่อแล้วงานยาวๆแล้วตีไปโดนทางด้านของตัวนักคริกเก็ตหรือแบตเตอร์ครับแล้วมีทางด้านของนักปรุงน้ำหอมอยู่ใกล้ๆเข้าสู่ดินแดนเงาเร่งความเร็วกันมาแล้วเรียกแผลนักปรุงน้ำหอมได้อีกหนึ่งเลยครับโอ้โหถือว่าเป็นตัวเรียกแผลหนึ่งได้ดีมากๆครับสำหรับนักร้องโอเปร่านั่นเองครับต้องย้อนมาเอานักคริกเก็ตหรือว่าแบตเตอร์กันก่อนยังมี skill หูรถตินิตัสได้กันอยู่ใกล้ๆน่าจะเป็น นักมายากลหรือเปล่าครับที่อยู่แถวๆนี้ฮะ แล้วก็จับมาวางเก้าอี้จรวดตัวเดิมครับเพราะว่าบริเวณหลุมหลังเครื่องไม่มีเก้าอี้ใกล้ๆนั่นเองส่วนทางด้านของ survivor 2คนครับทั้งนักปรุงน้ำหอมแล้วก็นักมายากลเนี่ยมีอาการบาดเจ็บคนละ1ขั้นครับอาจจะต้อง regroup heal กันก่อนหรือเปล่าตรงนี้เครื่องไม่สั่นครับเข้าสู่ดินแดนเงาแล้วทิ้งทางด้านของเศษเงากันไว้ก่อนครับเดินมาเช็คกันตรงนี้ก็ยังไม่ขึ้นครับสำหรับทางด้านของตัวนักร้องโอเปร่าหรือว่าทางด้านของแซงกีอาร์เนี่ยมีการปรับ buff nerf เพิ่มเติมด้วยนะก่อนที่จะเข้าเซิร์ฟจริงครับโดยทางด้านของตัวร่างเงาของเขาที่ทิ้งไว้เนี่ยจากเดิม8วิเนี่ยจะถูกเพิ่มเป็น12วินะก็ถือว่าทำได้ดีขึ้นนะครับแต่ก็จะมีการ nerf บางส่วนไปด้วยนั่นเองสถานการณ์ณตอนนี้น่าจะขายตายทางด้านของตัวแบตเตอร์หรือว่านักคริกเก็ตกันไปแล้วใกล้ๆมีติเดตัสหรือ skill หูเกิดขึ้นกันอยู่ครับเดินมาเช็คกันหน่อยว่ามีใครหรือเปล่าจริงๆก็จะไม่ได้เดินหรอกเมื่อกี้ระยะมันไกลเกินไปครับสำหรับเกมนี้ผมยังไม่ได้ปาทางด้านของตัวเสื้อคลุมให้ทุกคนได้ดูเลยนะ ติเดตัสเด้งครับ skill หูตรงนี้มุมมันเยอะครับต้องค่อยๆหานิดนึงครับโอ้โหเราไม่เจอนะ อีกาบินอยู่ตรงบริเวณทางด้านของโบสถ์ครับ ต้องมาดูว่าจะเป็นใครครับ ไม่มีรอยเท้านะเมื่อกี้อีกามันบินอยู่อาจจะเป็นอีกาของเราหรือเปล่าแล้วตรงนี้ข้ามมาติดตั้งยังได้กันอยู่มองมาทางด้านของตัวโบสถ์เลยครับ ไม่รู้อยู่ใต้ดินหรือเปล่าแล้วมาเช็คเครื่องกันก่อน มีใครหรือไม่แล้วเจอกับนักปรุงน้ำหอมสักทีครับโอ้โหเดินอยู่นานครับระหว่างเล่นก็อย่าลืมดูทางด้านของตัว skin ด้วยนะจะได้ตัดสินใจได้ว่าจะสุ่มดีหรือไม่สุ่มดีนั่นเองตรงนี้ระยะมันไกลเกินไปครับทำให้ต้องกลับมาสู่ร่างมนุษย์นี่จะเป็นการหลอกให้เรามาไล่หรือเปล่าครับแล้วเครื่องสั่นๆตรงนี้แล้ว teleport ไปเลยครับจะเจอกับ magician หรือนักมายากลเข้าสู่ดินแดนเงากันมาก่อนแล้วพุ่งกันมายาวๆแล้วมีการใช้ illusion หรือว่าคาถานักมายากลพยายามที่จะมองกันอยู่ว่าไปตรงไหนแล้วเข้าสู่ทางด้านของตัวโบสถ์เป็นที่เรียบร้อยข้ามตามกันมาก่อน แล้วตรงนี้ทางด้านของการจำเข้าสู่ดินแดนเงาก็พร้อมที่จะจำแล้วด้วยเราจำเข้ามาจังหวะนี้จังหวะที่2โอ้โหแล้วไม่ติดอยู่นิดนึงครับแล้วเร่งความเร็วกันมายาวๆต้องตีทิ้งไปก่อนแล้วปาเสื้อคูกันมาโอ้โหแล้ว cooldown ของการจำเข้าดินแดนเงายังไม่พร้อมครับ เล่นอยู่ตรงจุดแคบๆยังมีคาถานักมายากลหรืออิลูเชียกันอยู่ครับเดินดักกันอยู่ต้องดูว่าอยู่ตรงไหนวนมาตรงนี้แล้วเหมือนจะเข้าไปที่บริเวณจุกเด็กไปที่เรียบร้อยครับพุ่งกันมาอีกหนึ่งจังหวะที่2แล้วหูแล้วเหมือนจะไม่ทันโดดข้ามตามกันมาก่อนครับโดยเปิดที่ผมมารอบนี้ผมจะเอากันหน้าต่างมาด้วยนั่นเองเล็งความเร็วกันมาแล้วจ่ายไฟบูเอฟเฟกแล้วตีหลอกไปหนึ่งทีแล้วยังไม่ได้แล้วตรงนี้เคลียร์ไม้ทิ้งกันไปทางด้านของการจำยังจำไม่ได้3 2 1แล้วจำเข้ามาจังหวะนี้มีมากันอยู่ต้องรอพับไปกันไปก่อนเคลียร์ไม้กันไปโอ้โหแล้วเครื่องไซเฟอร์เหลือแค่เครื่องเดียวแล้วด้วยครับพุ่งมายาวๆแล้วตีไปแล้วยังย้อนกลับมาได้แล้วมาตรงนี้วนๆไม่มีที่เล่นแล้วครับนักมายากล โดนตีทิ้งไปอีกหนึ่งทีมองหาเครื่องสั่นกันก่อนครับ ซ้ายไม่สั่นขวาไม่สั่นครับ โอ้โหคือจุกได้ดีนะทางด้านของตัวนักมายากลครับพาผมหลงทางไปหลายทีอยู่เหมือนกันแล้วตรงนี้เข้ามาเช็คตรงบริเวณโบสถ์กันหน่อยครับมาหรือเปล่า โอ้โหแล้วเครื่องนิ่งมากครับทางด้านของนักปูน้ำหอมไม่ได้มีอาการบาดเจ็บด้วยนะ แล้วตรงนี้ทางด้านของตัว teleport ของเราพร้อมที่จะใช้งานแล้วด้วย teleport กลับมาก่อนครับ แล้วตัว magician รอยเท้าแล้วค้นของแบบนี้ครับบอกเลยว่าหวานเจี๊ยบตีฟรีอีสปอร์ตครับตีทิ้งไปก่อนแล้วจุดเครื่องขึ้นมาที่เรียบร้อยครับโอ้โหยังฝืนจุดขึ้นมาได้นะถือว่า2คนสุดท้ายนี่เล่นได้ดีครับเคลียร์ไม้กันไปแล้วตรงนี้มีไม้อีกหนึ่งแล้วเคลียร์ไปอีกหนึ่งทีครับต้องมาดูว่าจะเก็บได้3หรือจะเก็บได้4แล้วเร่งความเร็วแล้วต้องเป็นแผนจิตวิทยาในการฆ่าแผงไม้ยาวๆแล้วตีทิ้งกันไปเรียบร้อยครับโอ้โหแล้ว teleport เพิ่งจะใช้งานไปครับยัง cooldown ไม่เสร็จนั่นเองจับฮิวนักมายากลขึ้นมาแล้ววางเก้าอี้จรวดเอาชัวร์กันไปก่อนครับอย่างน้อยๆน่าจะได้3คนแน่ๆแต่ที่แน่ๆฝ่านั้นคือต้องไปเช็คที่ประตูบ้านเลยครับ ป่าทางด้านของตัวเสื้อคุมกันไปก่อนครับแล้วจำเข้าสู่ดินแดนเงาต่อไปเข้ามาเรื่อยๆครับต้องมาดูว่าจะเจอหรือเปล่าติดในตัดยังไม่เด้งสังเกตจากมุมซ้ายบนดูครับเอาแล้วเด้งมาอยู่นิดนึงครับ แต่ว่าไม่มีคนเปิดประตูครับแล้วหายไปอีกแล้วน่าจะย้อนไปช่วยเลยหรือเปล่าพุ่งมาตรงนี้ครับทางหน้าของ skill หูหายไปแล้วขึ้นมาอีกหนึ่งรอบครับโอ้โหน่าจะอยู่ใกล้ๆแล้วครับเดินวนกันมาตรงนี้ช่วยหรือไม่ช่วยหรือว่าจะรอทางหน้าของตัวท่อรับหรือเปล่าแล้วเหมือนจะรอท่อรับครับเข้าสู่ดินแดนงามอีกหนึ่งครั้งนักร้องโอเปร่าเร่งความเร็วกันมายึกยักกันก่อนแล้วยังไงเจอหรือไม่เจอแล้วรอยเท้ายังอยู่ใกล้ๆแล้วจังหวะนี้โดนสตันหน้าไปหนึ่งทีครับเอาละครับตาแดงยังมีระยะเวลาอยู่อีกประมาณ40วินาทีครับต้องเคลียร์ไม้ตัวนี้ทิ้งไปก่อนไม่งั้นเขาอาจจะ sprint ฉีกหนีกันไม่ได้แล้วตรงนี้นักมายากลก็ยังไม่แตกครับยังเป็นโอกาสที่จะตีแล้วตรงนี้ยืนนิ่งๆก็เรียบร้อยเลยครับและเป็นเกมการเก็บ4ของนักร้องโอเปร่ากับ skin ใหม่ล่าสุดของเขาครับ skin ทอง limited นั่นเองใครอยากได้ skin นี้ก็สามารถจับจองได้แล้วในลูกแก้วกาชาลูกล่าสุดนั่นเองแต่ถ้าเกิดใครสายฟรีอยากซื้อแค่ตัวละครก็รอสัปดาห์หน้านั่นเองครับวันนี้ก่อนจากลากันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม mobydick Channel ครับอยากดูอะไรต่อไปเกี่ยวกับตัวนี้สามารถคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยวันนี้ผมลาทุกคนไปแล้วจริงๆ bye bye สวัสดีครับ
Look. Hey, why do I know that my time coming up? Out of my mind, all my time ain't enough. Stayed on my grind many times I was stuck. Had to wax the rail, rip it tray out like I'm young, cause I am in the scenes I got. Little more to give y'all than the people I'm not. Step foot in the game, young lives change, uh-huh. Hate them all cause I'm up and I don't even fly like, but up here, I see rappers lying, dark roads, high beams. I know they hiding, but what?